กลัวของผู้คน มันมักจะมีรูปแบบและพลังเหนือธรรมชาติที่หลากหลาย พวกเขาชอบเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ ในช่วงเปลี่ยนผ่านของทุกศตวรรษ เมื่อมีจันทรุปราคา สัตว์ประหลาดจะเดินผ่านถนนของเมืองหลวง พัดนำคำสาปแช่งให้กับผู้สัญจรไปมา พวกเขาทิ้งตำนานปีศาจนับร้อย เมื่อต้องเผชิญกับปีศาจที่อาละวาดมากขึ้นเรื่อยๆ ปรมาจารย์หยินหยานและนักบวชเริ่มต่อสู้กลับด้วยพลังสวรรค์ มนต์เสน่ห์ สัญญา ลูกศรทำลาย มอนสเตอร์ หลังจากการต่อสู้นับร้อยปี สัตว์ประหลาดก็จางหายไปจากชีวิตมนุษย์ในที่สุด หนูอยากเห็นสัตว์ประหลาดจริงๆ ต้องน่าสนใจแน่ๆ สัตว์ประหลาดบางครั้งก็ฆ่าคน พวกเขาน่ากลัวมาก ครอบครัวไอฮาระของเราเป็นนักบวชที่รับใช้พระเจ้า เราเกิดมาพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหนูเห็นสัตว์ประหลาด เพียงแค่หนูใช้ลูกศรทำลายชำระมันซะ แล้วถ้าเจอสัตว์ประหลาดที่มีพลังมากล่ะคะ เครื่องรางนี้จะปกป้องเธอ ดูแลมันให้ดีนะ เธอจะไปกับเราไหม ไปใช้ชีวิตในโตเกียว ขอโทษค่ะ หนูอยากอยู่ที่นี่ ที่วิหารของพระเจ้า หนูอยากเป็นนักบวช ไลลา พระเจ้าและสัตว์ประหลาดเป็นเพียงความเชื่อของผู้คนแก่เฒ่าเท่านั้น เธอไม่จำเป็นต้องเสียอนาคตอันสดใสไปให้กับวิหารพระเจ้าหรอก หนูตัดสินใจแล้ว หนูหวังว่าคุณจะเข้าใจ นี่ เอาละ ในเมื่อเธอต้องการแบบนั้นก็ปล่อยเธอไปเถอะ เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ เราค่อยกลับมาถามเธอก็ยังได้ จากนี้ไปฉันจะปกป้องวิหารพระเจ้า โรงเรียนมัธยมซีคิว พรุ่งนี้เป็นเทศกาลฤดูร้อนแล้ว เราไปชมดอกไม้ไฟด้วยกันดีไหม เยี่ยมไปเลย นั่นมันไอฮาระนี่ ไอฮาระ เธอต้องการมากับเราในเทศกาลฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า <laughs> เธอเป็นบ้าหรือเปล่า ไอฮาระน่ะเป็นนักบวชนะ เธอจะอยู่ในวิหารของพระเจ้าในช่วงเทศกาลแบบนี้ ถูกต้อง ตามธรรมเนียมแล้ว ไอฮาระต้องสวมชุดนักบวชสีขาวและสีแดง และต้องเต้นรำเทพเจ้าในวิหารของพระเจ้า ฟังนะ แลน เพื่อนร่วมโรงเรียนอาวุโส นั่น มาแล้ว เดี๋ยว ว้าว นักเรียนแลกเปลี่ยนจากโตเกียวน่ะเหรอ หล่อมากเลย เจ๋งเปี้ยง เขากำลังเดินมาหาเรานั่นแหละ นี่คือของพวกเธอหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันทำมันหล่นไปตอนไหนกันนะ มันคือเครื่องรางของไอฮาระไม่ใช่เหรอ ใช่ นี่คือเครื่องรางของนักบวช มันมีพลังมหาศาล และสามารถกำจัดปีศาจได้ ฉันจำได้ว่าเธอบอกมาแบบนี้ใช่ไหมนะ นักบวชเหรอ ใช่ แล้วก็ได้ยินว่าไอฮาระได้รับอิทธิพล และได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์มาแต่กำเนิดเลยล่ะ เธอเป็นนักบวชที่รู้วิธีทำลายปีศาจด้วย <laughs> แลน อย่าใส่ใจกับสิ่งที่เธอพูดเลยนะ เราก็เป็นแค่คนเพ้อฝันแค่นั้นแหละ นี่คือเครื่องรางที่คุณย่ามอบให้ฉันก่อนจากไปน่ะ มันคงจะสำคัญมาก เธอควรจะดูแลให้ดีนะ ครั้งต่อไปอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้แล้ว ขอบคุณนะ น่าอายจริงๆ แลนต้องคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแปลกๆแน่เลย ทำไมถึงเป็นแลนที่เจอมันนะ แลนเป็นรุ่นพี่ที่ฉันชอบเลยนะเนี่ย นี่คือความประทับใจแรก ที่เขาเห็นฉันเหรอ มันกำหนดได้เลยว่าเขาจะประทับใจในตัวฉันแบบไหน ไอฮาระ ไลลา ไอฮาระ นี่เธอทำอะไรอยู่ ออกไปยืนที่ทางเดินซะ นั่นมันแลน เขาโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็สามารถดึงดูดความสนใจของฉันได้ แต่นักเรียนที่ดีเด่นอย่างเขา ทำไมต้องออกจากโตเกียวและย้ายมาอยู่ชนบทกันนะ อ่ะ เธอโอเคไหม ทำไมไม่จับลูกด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอล่ะ ให้ตายเถอะ เขาเข้าใจอะไรผิดไปไหมเนี่ย ฉันต้องหาวิธีบันทึกความประทับใจของฉันในใจของแลนให้ได้ ทำไงดี พรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลฤดูร้อนแล้ว ช่างวิเศษจริงๆ คงจะดีถ้าฉันสามารถใส่เสื้อผ้าดีๆ เหมือนกับเพื่อนร่วมชั้นได้ ว้าว น่ารักจังเลย ถนนดูกลมกลืนมาก ครั้งนี้เหมือนนายจะผิดหวังอีกแล้วสินะ เนื่องจากฉันเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานที่นี่จึงไม่ต้องเร่งรีบ ฉันจะกลับไปก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ นายไม่ไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันเหรอ นี่ วันนี้ฉันอุตส่าห์ใส่ชุดกิโมโนที่ฉันชอบที่สุดมาเลยนะ เป็นเวลานานมากแล้วนะที่ไม่ได้มาดูดอกไม้ไฟ ในช่วงเทศกาล งั้น นักบวชเหรอ ไม่คิดว่าจะพบกับนักบวชเต้นรำในวิหารร้างของพระเจ้า น่าสนใจจริงๆ คุณคือใคร ฉันก็แค่เดินผ่านมา ผู้ชายคนนี้แปลกมาก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รอก่อน ยกโทษให้ความไม่สุภาพของฉันด้วย แต่ คุณไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม คุณคือปีศาจ นักบวชช่างเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนจริงๆ ปกป้องด้วยพลังของพระเจ้าเหรอ ช่างน่าเสียดายที่เธอพบกับฉัน เพราะมันจะไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้หรอก เชอรี่ เร็วเข้าสิ พลุกำลังจะเริ่มแล้ว เธอทำให้ฉันเสียเวลาไปกับงานมากเลยนะ ตอนนี้เราจะต้องรีบไปหาที่ดูพลุกันแล้ว นี่ ก่อนหน้านี้เธอก็สนุกกับงานเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เธอจะมาโทษฉันไม่ได้นะ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไป เพราะไม่อยากสร้างปัญหาใดๆ ดอกไม้ไฟคืนนี้สวยงามมาก ก็เธอก็เพลิดเพลินไปกับมันก็แล้วกันนะ ไอฮาระ ทำไมเธออยู่นี่ล่ะ ฉันแค่ ในที่ห่างไกลแห่งนี้เธอกำลังมาเดทกับปีศาจหรือไงกัน <laughs> ฮาร่า หยุดล้อเล่นได้แล้วนะ ปีศาจไม่มีจริงหรอกนะ ตลกจัง ไอฮาระ เธอเชื่อในตำนานปีศาจเหล่านี้ แต่เธอเองก็ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมล่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าเธอเดทกับปีศาจในจินตนาการมากกว่า ฉันแค่อยากเห็นดอกไม้ไฟ ฉันจะกลับแล้ว คุณย่าพูดถูก มีปีศาจในโลกนี้จริงๆด้วย เขาดูหล่อ ไม่เหมือนภาพที่น่ากลัวที่คุณย่าบรรยาย คงจะดีถ้าได้เจอเขาอีกครั้ง นั่นใคร นักบวช เราได้เจอกันอีกแล้วนะ